ครับก็ขอสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ทุกๆท่านด้วยความรัก วันนี้นะครับพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการเรียกประชุม คณะกรรมการบริหารนะครับ และการประชุมร่วม ระหว่างคณะกรรมการบริหารและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ได้มีหนังสือเรียนเชิญขอเข้าร่วมรัฐบาล มาถึงพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ซึ่งตามข้อบังคับพรรคประชาธิปัตย์ ข้อ เก้าสิบสี่ นะครับจะต้องนำ หนังสือเรียนเชิญคำเรียนเชิญนั้นนะครับเข้าสู่การประชุม ของกรรมการบริหารและการประชุมร่วม กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อที่จะมีมติ ในการที่จะตัดสินใจเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมรัฐบาลในครั้งนี้นะครับซึ่ง ผมได้มีการเรียกประชุม การประชุมคณะกรรมการบริหารและมีการประชุมร่วมระหว่างกรรมการบริหารกับสสขึ้นในวันนี้ และก็เพิ่งจะเสร็จไปเมื่อสักครู่นะครับ ผมขอเรียนผลการประชุมมติของที่ประชุมนะครับที่ มีการพิจารณากันมาตั้งแต่ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับจนกระทั่งมาถึงเวลานี้เนี่ย หนึ่งก็คือมติของพรรคประชาธิปัตย์ มีมติ ที่จะเข้าร่วมรัฐบาลนะครับ ในส่วนกรรมการบริหารซึ่งมีการประชุมก่อน ก็มีมติเป็นเอกฉันท์ในการเข้าร่วมรัฐบาลนะครับ ในส่วนของ การประชุมร่วมสสนะครับ การประชุมร่วมสสและกรรมการบริหารก็มีมตินะครับ ในการที่จะให้พรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลในครั้งนี้ นะครับซึ่งมติตรงนี้เนี่ยเราก็จะทำหนังสือ ไปถึงพรรคเพื่อไทยเพื่อให้ทราบถึงมตินะครับเพื่อที่จะได้มีการพูดคุย ในส่วนของ การที่จะทำงานต่อไปร่วมกันต่อไปในวันข้างหน้านะครับ แล้วก็จากการพูดคุยในเบื้องต้นนะครับ มีการพูดคุยพรรคประชาธิปัตย์ได้รับการจัดสรรเก้าอี้เนี่ยสองเก้าอี้นะครับจากการพูดคุยกับท่านเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับ สองเก้าอี้ก็คือรัฐมนตรีว่าการ หนึ่งเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการหนึ่งเก้าอี้นะครับรัฐมนตรีว่าการก็คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะครับรัฐมนตรีช่วยคือกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ซึ่ง ที่ประชุม ได้มีมตินะครับให้นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับนายเดชอิศขาวทองเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นี่คือผลสรุปของที่ประชุมที่วันนี้ได้มีการประชุมร่วมตามข้อบังคับพรรคประชาธิปัตย์ครับซึ่งผมเรียนตั้งแต่ต้นนะครับว่าการกระทำหรือการดำเนินกิจกรรมทุกประการของพรรคประชาธิปัตย์ เรามั่นใจว่าเราดำเนินการตามข้อบังคับทุกประการและวันนี้เราก็ได้รับฟังความคิดเห็นหลากหลายจากทุกๆคนในพรรคประชาธิปัตย์นะครับซึ่งเป็นการพูดคุยด้วยเหตุและผลนะครับซึ่งจะมีรายการบันทึกการประชุมและก็จะนำไปเป็นแนวทางเป็นข้อคิดในการที่จะปฏิบัติในวันข้างหน้าครับ ก็นี่คือมตินะครับซึ่ง แจ้งให้ท่านสื่อมวลชนได้รับทราบครับ
ของพรรคได้คุยกันถึงผลที่จะตามมาไหมคะเพราะว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้ค่ะ
ก็คุยกันทุกมิติครับ คุยกันทุกมิตินะแล้วเราก็ มีการพูดคุยกันตั้งแต่ผู้ใหญ่แล้วก็ถึงกระทั่งกรรมการบริหารที่เป็นตัวแทนจังหวัดสสที่เป็นสสเก่าและใหม่นะครับมีพูดแลกเปลี่ยนกันหลากหลายแนวทางนะครับสรุปสุดท้าย ทุกคนก็เคารพ การลงมติของพรรคในครั้งนี้นะครับ ผมเชื่อมั่นนะครับว่าผมพูดตลอดเวลาว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่มีวินัยนะครับวันนี้เนี่ยเรามีความคิดเห็นที่แตกต่างได้แต่เมื่อทุกอย่างจบลงด้วยมติของพรรคทุกคนก็พร้อมปฏิบัติตามครับ
สถา สถาพรจากช่องสามครับท่าน ตอนนี้กังวลเรื่องของคุณสมคุณสมบัติของตัวเอง แล้วก็ทางท่านเลขาหรือเปล่าไหมครับ
ผมว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหม่นะฮะเป็นเรื่องใหม่สำหรับวงการการเมืองเนี่ยก็ต้องอยู่ที่คณะกรรมการตรวจสอบหรอครับนะวันนี้ส่วนตัวพวกเราเราก็เชื่อมั่นนะครับแต่คณะกรรมการตรวจสอบเดี๋ยวท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็คงจะต้องตรวจสอบนะครับเพราะว่ามีผลโดยตรงกับตัวท่านเองนะครับผมว่าให้เป็นหน้าที่อำนาจของคนที่มีอำนาจตรวจสอบดีกว่าครับ
ได้วางตัวบุคคลสำรองไว้หรือยังครับ
ยังครับนะเราเราเรายังไม่ได้คิดไปถึงขนาดนั้นครับ และก็ผมเรียนอีกนิดหนึ่งครับว่าในการเข้าร่วมประชุมความคิดเห็นหลากหลายตรงนี้นะครับ เราก็มีการพูดถึง ในการที่เราจะเข้าร่วมรัฐบาลครั้งนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีการพูดคุยกับพรรคแกนนำในการที่จะนำจุดยืนและก็นโยบายของเราบางเรื่องเนี่ยเข้าไปสู่การพิจารณาในการร่วมรัฐบาลครั้งนี้นะครับ ไม่ว่าจะหนึ่งก็คือสิ่งที่เรา ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนี่คือหัวใจสำคัญนะครับ ที่วันนี้เนี่ยผมคิดว่านี่คือจุดยืนหลักของพรรคประชาธิปัตย์เรานะครับ เรื่องที่สองก็คือ เรื่องปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันนะซึ่งตรงนี้ก็เป็นเงื่อนไข เหมือนครั้งที่แล้วที่เราร่วมรัฐบาลในรอบที่แล้วนะครับว่าต้องมีไม่มีการเกิดขึ้นในครม.ชุดนี้นะครับ เรื่องที่สามคือเรื่องการกระจายอำนาจซึ่งผมถือว่าตรงนี้เนี่ยเป็นที่เรียกร้องของพี่น้องประชาชนที่อยากจะเห็นท้องถิ่นได้รับการพัฒนานะครับและเรื่องที่สี่ก็คือเรื่องของที่ดินทำกิน พร้อมๆกับราคาสินค้าเกษตรตรงนี้ครับก็จะเป็นการไปพูดคุยกับแกนนำว่าจะต้องนำนโยบายตรงนี้เนี่ยบรรจุไว้ในการแถลงนโยบายของรัฐบาลในโอกาสที่จะมาถึงนี้ครับ ขอบคุณครับ